ใครเคยมีปัญหาผิวดำไหมคะ คือผิวจะแบบหมองคล้ำไม่กระจ่างใสนะคะ ปกติแล้วจริงๆอะหวีเป็นคนผิวขาวนะคะ แต่ว่าหวีไปเที่ยวทะเลมาก็จะหมองคล้ำเนี่ยจะดำแบบนี้เลย คราวนี้เนี่ยเราจะมีไปงานใช่ไหมคะ ต้องแต่งตัวเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็อยากให้ผิวเราขาวออร่าใช่ไหมคะหวีมี item มาแนะนำนะคะ เป็น item โลชั่นปรับสีผิวนะคะนี่เลยค่ะ ชื่อ Bright Pearl นะคะ จากประเทศเกาหลี คือสามารถขาวได้ทันทีที่ทานะคะ แล้วก็ใช้ได้กับทุกสีเลยค่ะ ไม่วอกไม่เทาแล้วก็ไม่ลอยนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ใช้ได้กับทุกสีผิวเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ ว่าเนื้อนุ่มมากๆเลย นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ เทียบเอาเลยนะคะ ฝั่งนี้ทาฝั่งนี้ไม่ทา ชัดเจนมากๆเลย สบายใจมากๆเลยขาวทันทีที่ทาเลยค่ะ เดี๋ยวจะทาหมดให้ทั่วตัวแล้วก็เทียบระหว่างทากับไม่ทานะคะ วิชอบเพราะว่ากลิ่นมันหอมนะคะ หอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็บำรุงผิว ก่อนหน้าที่วิจะทาผิวเนี่ยผิววิแห้งมากๆเลย แต่ตรงเนี้ยมีน้ำมันมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีวิตามินอ e เนี่ยในการบำรุงผิว จะเห็นได้ว่าผิวของเราเนี่ยนุ่มลื่นเนียน แล้วก็แบบเกลี่ยง่ายสบายมากเลย คือมันดีคือมันสำหรับบำรุงด้วย แล้วมันกันแดดด้วย แล้วมันทำให้เราขาวทันทีที่ทา มันแก้ปัญหาต่อให้เราแบบไปนอนอาบแดดที่ทะเลหรืออะไรก็ตามเนี่ย พอเราจะไปงานปุ๊บเนี่ย เราหยิบ Bright Pearl มาทาปุ๊บขาวทันทีที่ทาเลย สบายใจมากๆเลย เรียกว่าเป็น item ที่แบบว่าติดใจแล้วก็ติดตัวมากๆเลยค่ะ และในวันนี้นะคะมาเรามอบฟรีๆเลยนะคะ Mineral Sun Shield and Care Fix Spray ค่ะ ตัวนี้นะคะอยากบอกว่าทุกคนต้องมีทุกคนต้องพกเอาไว้ เพราะว่ากันแดดเนี่ยทางแพทย์ผิวหนังบอกแล้วว่าเราต้องพ่นหรือทาซ้ำทุกๆ 2-3 ชั่วโมง แล้วบ้านเรานี่ตอนนี้ใกล้ๆ6โมงแล้วแดดยังแรงขนาดนี้นะคะ เลยอยากบอกว่าเราทากันแดดแต่เช้าใช่ไหมคะ หน้าเราเนี่ยถูกแดดล้วนๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยอุ๋ยอาจจะมีพกเอาไว้ แล้วก็ใช้ง่ายนะคะ ก็คือเช็คนะคะ แล้วก็ฉีด โอ้โห เย็นสบายมากๆ อยากบอกว่าเย็นสบายมากๆเลย เพราะว่าตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะว่ามีค่า SPF 50 UVA บวกบวกบวก แล้วก็มีสารอาหารบำรุงผิว มีวิตามินซี วิตามิน B3 แล้วยังมีน้ำแร่จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะคะ ใช้ง่ายมากเลย เวลาฉีดปุ๊บเนี่ยหน้าไม่เหนอะไม่หนาหน้าไม่วอกนะคะ แล้วยังกันแดดได้ด้วย แถมไปเลยค่ะ ฟรีๆฟรีจริงๆนะคะ ไม่ได้โม้ล็อตนี้เรามาแบบพิเศษจริงๆนะคะ 2 ชิ้นนะคะ มูลค่าก็เกือบ 2,000 แล้วนะคะ แต่วันเนี้ยขายไม่ถึงพัน เบาเบามากๆ เบาจนไม่น่าเชื่อนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ก็ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ เบาจริงๆ เบาจนคุณบอกว่า อุ้ยขายราคานี้ได้ยังไงนะคะ ลองไปใช้ดูแล้วจะติดใจกันแดดทั้งหน้าแล้วก็ตัว แล้วก็บำรุงผิวหน้า แล้วก็บำรุงผิวตัว ถูกกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะ